พร้อมมาก พร้อมมาก พร้อมที่สุด สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วแหละ
พี่เหรอ
ไม่ใช่ที่ดินนี่เลยค่ะ ที่ดินค่ะ แปลงนี้ราคาไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเองที่ดินรูปแปลงสวยมากๆ ติดถนนติดคลองอยู่ใจกลางหมู่บ้าน ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วสนใจรีบๆมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมนะคะ ที่ดินแปลงนี้กัน ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่รูปแปลงสวยมากๆ นอกจากติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ มีความยาวถึง 68 เมตร และยังติดคลองด้วย ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกคนชมในวันนี้ แปลงไม่ใหญ่มาก แปลงเล็กๆ กระทัดรัดกำลังสร้างนะคะ หรือว่ากำลังจะปลูกป่าพอดิบพอดีเลยนะคะ ในตรงนี้ที่โอบอกสร้างนะคะ เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง สร้างได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะสร้างหมู่บ้าน จะสร้างโครงการจัดสรร คือเราสร้างได้ทุกอย่าง เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่สมบูรณ์แบบมากๆ น้ำประปาเข้าถึงแล้ว ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ติดถนนลาดยางมีความยาวถึง 68 เมตร ไม่ใช่น้อยนะทุกคน และ อยู่เลียบคลองชลประทานนะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้หลายเส้นทาง 2 เส้นทาง 3 เส้นทาง 4 เส้นทางคือเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ติดกับตรงนี้นะคะ ที่ดินของเราจะวิวสวยมากๆ ใครที่ได้ซื้อไป เพราะเราขายแค่ 14 ไร่เท่านั้นเอง ข้างๆของเราคล้ายๆเหมือนทะเลสาบที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย เพราะว่านะคะ ถ้าเราสร้างบ้านสิ่งปลูกสร้างนะคะ มองไปตรงนี้เราจะมองเห็นวิวนาวิวน้ำที่สวยมากนะคะ วิวนารอบๆนะคะ และตรงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่าอยู่ตรงกลางเป็นไข่ดาวเลยนะคะ ล้อมไปด้วยชุมชนขนาดใหญ่ ถ้าจากตรงนี้นะคะเราจะไปนะคะ หมู่บ้านเกาะกานะคะ หรือว่าถนน โยธาธิการจะห่างกันประมาณ 4 กิโล หรือว่าเราจะไปนะคะ ถนนบ้านไผ่ล้อมจากตรงนี้ค่ะ แยกกันนะ ประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะคะ ล้อมไปด้วยสถานที่ราชการนะคะ หรือว่าอบต.นะคะสถานีอนามัยตลาดวัดโรงเรียนคือเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ซื้อไว้เถอะมีอนาคตในราคาเพียงแค่ตารางวาละ 875 บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่ดินตรงนี้เจ้าของขายเยอะไหมไม่เยอะเลยนะคะ เนื้อที่ที่แบ่งขายแค่ 14 ไร่เท่านั้นเอง 14 ไร่ราคาไร่ละนะคะ 350,000 บาท ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ที่ดินทำเลดีทำเลทองแบบนี้ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน เหมายกแปลงก็จะเป็นเงินนะคะ 4,900,000 บาทเท่านั้นเอง ที่นี่คือตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินตรงนี้รูปแปลงสวยมากเลยนะทุกคนถ้าสนใจต้องรีบนะ ถ้าไม่รีบเนี่ยถือว่าไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างแน่นอนค่ะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พื้นที่บริเวณตรงนี้ก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตร ส่วนรูปแปลงนะคะ 14 ไร่แล้วก็จะได้หน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณ 68 เมตร ความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายแปลงนะคะ 330-340 เมตร รวมแล้วจะได้เนื้อที่ 14 ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ที่นี่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะเอาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาชมลักษณะโดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก่อน ทั้งภาพมุมสูง มุมเตี้ย มุมอะไรก็แล้วแต่ไปดูกันดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะอุพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นที่ดินที่ล้อมไปด้วยชุมชนนะคะ ตรงนี้เจ้าของขายไม่เยอะนะ ขายเพียงแค่ 14 ไร่เท่านั้นเองนะคะ ติดถนนลาดยางยาวๆแบบนี้ประมาณ 68 เมตร และด้านหน้าฝั่งตรงข้ามจะมีคลองชลประทานนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวทุ่งนานะคะ และข้างเคียงของเราก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ทุกคนมองแล้วอาจจะดูแบบว่าไม่มีเพื่อนบ้านดูห่างไกลเนาะ จริงๆแล้วทุกคนได้ยินไหมเสียงจากวัดตอนนี้นะคะ ซึ่งแถวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นวัดดังทั้งนั้นเลยนะ เกี่ยวกับ วัตถุเช่าวัตถุหรือว่าจะเป็น วัดจระเข้นะคะอาบน้ำจระเข้อะไรต่างๆเนาะที่นี่คือเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยนะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกคนชมนะ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะประปาก็อยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นที่ดินที่เป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนานี่เลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนอันนี้ 68 เมตรนะคะ ส่วนความลึกประมาณ 330 ถึง 340 เมตร เดี๋ยวจะพาทุกคนชมไปเรื่อยๆก่อนนะ แต่เอาจริงๆก็คือเราอะ เดินลงไปในนาก็เป็นที่ดินเปล่าแหละค่ะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนดูภาพประกอบเป็นมุมสูงไปเรื่อยๆเนาะนี่ เลียบคลองแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ติดถนนแบบนี้นี่ถนนลาดยาง ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมากและราคาที่บอกขายถูกมากๆเลย ตารางวาละ 875 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าไร่ละ 350,000 บาท ซื้อไว้นะคะ เพื่อจะทำหมู่บ้านโครงการจัดสรรหรือว่าจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลย ไร่ละ 350,000 เหมายกแปลงเนื้อที่ 14 ไร่ก็จะเป็นเงิน 4,900,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษี เรารวมให้ทุกอย่างแล้วนะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำบรรยากาศดีติดถนนกว้างๆแบบนี้นะคะ ห่างจากหมู่บ้านเกาะกานะคะ ซึ่งก็จะเป็นถนน โยธาธิการจะห่างกันอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากถนนไผ่ล้อมนะคะเนี่ยแยกบ้านไผ่ล้อมจะอยู่ตรงนี้
ถนนบ้าน
ประมาณ 1.9 กิโลเมตรเอง ห่างจากแยก สามสาวหรือว่าตัวเมืองนครนายกนะประมาณ 16 กิโลเมตรนะคะ ใครที่จะมาจากกรุงเทพนะคะ เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์คก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 78 กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ทุกคนจะห่างกันประมาณนะคะ 100 กิโลเมตรเองเนี่ยดูสิ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตรงนี้นกเยอะมากๆเลยโอ้ไม่รู้ว่ามีนกอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆคือว่า อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมันเป็นอะไรที่ฟินที่สุดแล้วนะคะ วันนี้ใครได้มาพบมาเห็นที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากแค่เนื้อที่นะคะ 14 ไร่เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นแปลงเล็กนะ และรูปแปลงสวยมากๆเลยทุกคน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ เอาจริงๆแล้วโอเดินไปอีกเป็นกิโล ก็ลักษณะสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สิ่งที่มีความแตกต่างนั่นก็คือเราจะเห็นต้นไม้ที่ เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองนะคะ มีต้นไม้ต้นหญ้าดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดูสิ ยิ่งมายืนอยู่มุมนี้นะ ยิ่งดูแบบว่ามันเป็นอะไรที่ฟินสุดฟินแล้วนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วที่ดินราคาถูกๆนะคะ ใกล้กับเราตรงนี้จะมีบ่อปลานะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ใครที่จะเดินทางมาจากตัวเมืองเนาะ จริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะ หลายเส้นทางจริงๆเลย ห่างจากตลาด ไนท์พลาซ่านะคะ บ้านสร้างก็จะประมาณ 13 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดนครนายกประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ โรงเรียนนครนายกก็จะห่างจากตรงนี้ประมาณ 16 กิโลเมตรนะคะ เดินทางเข้าออกถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะทุกคน เป็นชุมชนแล้วก็เป็นถนนเส้นที่จะต้องวิ่งผ่านระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะคะ แถวนี้ถือว่าหมู่บ้านเยอะมากๆ แล้วก็ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะคะ ใกล้สถานที่แบบว่า ราชการเนาะ สถานีอนามัยนะคะ หรือว่าอบต.ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ห่างกันประมาณ 2-3 กิโล ไม่เกิน 4 กิโลมีทุกอย่างทั้งตลาดทั้งทุกอย่างเลยนะคะ นี่ สนใจลองแวะเวียนกันมาดูก่อนเนาะทุกคนราคาถือว่าถูกมากๆเลยที่นี่คือตำบลท่าเรือนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะเนื้อที่4ไร่ราคาไร่ละ 350,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ875 บาทเหมายกแปลงก็จะเป็นเงิน 4,900,000 บาทนะคะแต่ถ้าหากเราอยากได้ครึ่งหนึ่งหรือว่าอยากได้ประมาณ2ไร่3ไร่ก็ลองมาคุยดูนะเผื่อเจ้าของเขาอาจจะแบ่งให้ได้นะคะทุกคนนี่ โล่งๆเป็นที่นานะคะตามจากถนนน่าจะประมาณนะคะ ประมาณ1เมตร1เมตรกว่าๆโดยประมาณนะส่วนที่ดินเองหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่ อ่ะ โอเคค่ะการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ใกล้แหล่งน้ำนะคะถือว่าเป็นที่ดินที่รับลมดีมากๆเลยนะคะลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ